สวัสดีค่ะนักเรียนใบงานนี้นะคะเราจะมาเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะว่าเศษส่วนมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะลองมาดูเลยนะคะ มาดูอย่างข้อที่1นะคะเศษ3ส่วน5กับเศษ9ส่วน15นะคะการที่เราจะเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ เราไม่สามารถเปรียบเทียบถ้า ส่วนไม่เท่ากันคือจริงๆเปรียบเทียบได้แต่ว่าเราต้องเหมือนมีการคิดในใจก่อนนะคะแต่ในระดับนี้เนี่ยครูคิดว่านักเรียนอาจจะยังเปรียบเทียบไม่ได้ก็คือเราต้องมีการคิดเลขก่อนนะคะการคิดเลขก็คือต้องทำส่วนให้มันเท่ากันก่อนนะคะส่วนก็คือที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะส่วนก็คือตัวที่อยู่ด้านล่างเราต้องทำให้มันเท่ากันก่อนนะคะเราถึงจะเปรียบเทียบมันได้ เอาทีนี้มาดูนะคะอย่าง3ส่วน เศษ3ส่วน5กับเศษ9ส่วน15เนี่ยเรามาดูว่ามันมากกว่าน้อยกว่ายังไงนะคะหรือเท่ากับทีนี้มาดูนะคะครูจะทำให้เศษ3ส่วน5เนี่ยเท่ากับ ทำให้ส่วนนะคะมันเท่ากับ15นะคะโดยการคูณ3เข้าไปนะคะเวลาคูณเนี่ยก็ต้องคูณทั้งตัวบนและตัวล่างนะคะเราจะคูณแค่ตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้นะคะ เมื่อคูณกันแล้วจะพบว่า3คูณ3ได้9นะคะ3คูณ5ได้15ตรงนี้ตอนนี้เราได้เศษ9ส่วน15ฝั่งนี้ก็เศษ9ส่วน15นะคะ ตอนนี้ส่วนเท่ากันแล้วนักเรียนสามารถเปรียบเทียบได้อย่างข้อที่1เนี่ยจะพบว่ามันเท่ากันนะคะก็คือนักเรียนใส่เครื่องหมายลงไปได้เลยนะคะต่อไป ข้อที่2นะคะเราก็เปรียบเทียบไม่ได้เช่นเดียวกันเพราะว่าส่วนไม่เท่ากันนั่นเองนะคะฉะนั้นครูจะทำให้4เท่ากับ16โดยการคูณ4เข้าไปนะคะ4 3 12แล้วก็4คูณ4ได้16ทีนี้เวลาเปรียบเทียบเราก็จะดูตัวบนนะคะดูตัวบน12ส่วน16กับ11ส่วน16ก็จะพบว่า12ส่วน16มากกว่านักเรียนก็ใส่เครื่องหมายลงไปได้เลยนะคะก็คือ12ส่วน16มากกว่า11ส่วน16หรือเวลาอ่านจริงๆเนี่ยเราก็สามารถอ่านตัวเลขตัวเดิมของมันได้นะคะก็คือเศษ3ส่วน4มากกว่า11ส่วน16นั่นเองนะคะเดี๋ยวจะทำอีกสักข้อหนึ่งนะคะ ต่อมาข้อ3นะคะ ข้อ3เศษ2ส่วน3กับ3เศษ2ส่วน3นะคะ ข้อนี้เนี่ยเราสามารถบอกได้เลยนะคะว่า3เศษ2ส่วน3เนี่ยมากกว่าตัวที่อยู่ข้างหน้า ขออภัยนะคะนักเรียน แต่ทีนี้เวลาที่เราอ่านเศษส่วนเนี่ยเราจะต้องยึดตัวที่อยู่ข้างหน้าเป็นหลักนะคะ ก็คือ2ส่วน3มีค่าน้อยกว่า3เศษ2ส่วน3ทำไมถึงน้อยกว่านักเรียนสังเกตได้นะคะว่าข้างหลังเนี่ยมันมีจำนวนนับอยู่นะคะ มีจำนวนนับหรือจำนวนเต็มอยู่ข้างหน้า ถ้ามีจำนวนเต็มอยู่เปรียบเทียบกับเศษส่วนแบบนี้นะคะ จำนวนเต็มก็ต้องมีค่ามากกว่าอยู่แล้วถูกไหมคะ ค่ะต่อไปข้อ4นะคะ ข้อ4อีกสักหนึ่งข้อนะคะ ข้อ4ก็ต้องทำให้ส่วนมันเท่ากันก่อนนะคะ ก็ครูก็คูณ2เข้าไป นี่คูณกันก็จะได้เท่ากับ4ส่วน6นักเรียนดูนะคะ4ส่วน6กับ5ส่วน6 4ก็จะน้อยกว่าถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถใส่เครื่องหมายน้อยกว่าลงไปได้เลยนะคะ ก็คือ เศษ2ส่วน3นะคะเศษ2ส่วน3มีค่าน้อยกว่า เศษ5ส่วน6นั่นเองนะคะสำหรับใบงานนี้นะคะ ครูก็จะพอแค่นี้อีก3ข้อที่เหลือให้นักเรียนไปทำเองนะคะ สวัสดีค่ะ